โดนแล้ว
เนี่ยโดนนะโดน
พูดออกไปไม่อยู่ใช่ไหม
หมดเลย
ชีกระซิบในหัวบวบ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 ชีกระซิบในหัวบวบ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 
เตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กๆ ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับ
ตัดเสียงหัวเราะ
วันนี้มา วันนี้มาพบกับสรรหาแดก วันนี้เราจะมา เล่นของเปรี้ยวๆก็เลยต้องแต่งตัวเปรี้ยวๆกันหน่อย แต่งหน้า
เปรี้ยวตรงไหน
วันนี้ของที่เราจะมาเล่นกันก็มี มะม่วงมะนาวมะกรูดสับปะรดก็กฎกติกาเราก็คือ ห้ามออกอาการห้ามออกอาการเปรี้ยว ถ้าออกอาการปุ๊บจะโดนลงโทษ มี ลงโทษ2ตัวเลือกก็คือ แต่งหน้าเพิ่มกับหนีบตัวหนีบ เดี๋ยวเราจะเล่นกันทีละคู่ คู่แรกเลย
จุกหลัง
เดี๋ยวไปมะม่วงก่อนเลยมะม่วงน่าจะเบาบางที่สุด มะม่วงน่าจะไม่เปรี้ยว
มะม่วงก่อนใช่ไหม
มะม่วงเลยมะม่วงเลย
มะม่วงเขาเรียกอะไรนะ
แมงโก้
พระพี่
ฮะ
เฮ้ย
พระเรียกอะไร
มึงเล่นพระเลยเหรอ เตา
เล่นพระพระคือมัง พระฉันน่ะ
หิวมั้ง เอาก่อนเลยได้โฟกัสทีละคน ยิ้มคือเอานะยิ้มคือเอานะยิ้มเอาแล้ว
ฮะยิ้มมาเหรอ
ยิ้ม ยิ้มมันกินหมดชิ้นเหรอครึ่งไม่ได้
หิวหิว
หิวหิว
คิ้วมาคิ้วมา
เอาอะไรอ่ะ
เสารถไหม
เอาเดี๋ยว อี
เหมือน
เฮ้ยมึงจะทำ
มันเหมือนอ้วกหมาไงไม่รู้ เล็กไปเปล่า
ก็มันหั่นเลยแค่เห็น
ไปทางหวานมากกว่า
เหมือนกูต้องโดนอีกอ่ะเหมือนกูต้องโดนอีกอ่ะ
ไปพูดเรื่องเจ็บแล้ว
ยิ้มมาเนี่ยยิ้มมาเนี่ย ยิ้มมาเนี่ยอ้าวลาเดี๋ยว
กูโดนอย่างเงี้ย มะนาวเลยอ่ะ
ชิ้นให้มันเท่าๆกันนะเพื่อน
นี่ไง เท่ากัน เอกฉันท์
เท่าตรงไหนวะเนี่ย บีบเลยบีบลงคอเลย ไอเกมมันเลียชิ้นไหนไปวะเฮีย หมดเลย
กินมะนาวไม่ออกกินมะม่วงออก
เฮ้ย
หน้ามึงออกแล้ว
อือหือ อือหือ
ปวดขี้ไง
มะกรูดเลย
เอามะกรูดเลยเหรอ
มะกรูดเลย
ที่ไหนของเหี้ยเกมเนี่ยมะกรูดเนี่ย ว่านี้เนี่ย
ไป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  ไอ้เหี้ย ยังเสียวฟันอยู่นะ มาออกการอ่ะ
โอ้ยโอ้ยขนขนขน ขน โอ้ยอะไรอีกอะ อุ้ย ไม่บอกว่าเจ็บหนีบนานก็เจ็บปะเนี่ย รู้ว่ามะขามหวานเฮีย
อร่อยเฉยเลยทีนี้
เออไม่เปรี้ยวอ่ะลูกอมมีสองลูกอมนะ
อันนี้นะ
อันนี้ไม่เคยกินอ่ะ ไอ้มา
โอ้ยยังเปรี้ยวเลยตอน
ปิดท้ายคลิป
โอ้ โอ้
อย่าไปยุ่งมันนี่เดี๋ยวมันก็เจ็บ
เออเจ็บสิตอนเนี้ย
เอาอะไรป่ะ
ร้องไห้แล้วกูอะ
นิ่งนะนิ่งนะ
ตาทำไมต้องแดงด้วย คู่ผมก็โดนทำโทษเยอะสุดนะ แต่ละอย่างเปรี้ยวทั้งนั้นเลย บาย
ครับแล้วก็มาพบกับคู่ที่สองผมโบ๊ท
ผมเกม
วันนี้เราจะมาลองกินเปรี้ยวกันจะดูที่ว่าพวกเราจะเปรี้ยวเหมือนหน้าตาหรือเปล่ากันดี จอดรถดีกว่า
เอาพี่ได้ปะล่ะ
เฮ้ย จะได้เลย จอดรถครับ จริงๆมันต้องกินทั้งเปลือกด้วยนะ เยี่ยม
โคตรฝาดเลย
อร่อยไหม
ชิมใหม่ชิมใหม่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วเอาเลยยิ้มแล้ว
จัดไป
โอ๊ย
Okay.
เก็บอาการเก่ง
จะไปกินอะไรดี
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
จัดไป เชี่ย
พร้อมกันหนึ่งสองสาม โคตรเปรี้ยวเลยพี่
เฮ้ยมันเปรี้ยว
ไม่ซื้อแล้วเอาเลย
ไม่ใช่ผม
ซื้อแล้ว
แอร์ลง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  มะขาม เดี๋ยวผมเอาก่อนเลยพี่แกะถุงใหม่ พี่เอไม่อยู่ใช่ปะคู่ต่อไปไม่อยู่ใช่ปะ
นี่ไงพูดอะไรเนี่ย
คู่ต่อไปไม่อยู่ใช่ปะ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
เกมโอมสองอันเลย เออชื่อมดอะ
เดี๋ยวเพื่อนคิดเพื่อนคิด โอ้ย
เดี๋ยวมันก็มาเนี่ยไวๆเดี๋ยว ไหนขอท่าเซ็กซี่เวลาดื่มนี่ขัดหน่อย ไอเกมโดนแล้วอย่างเงี้ยไอเกมรู้สึก
ฮะ
มะกรูด
มะพร้าวเอามะพร้าวเนี่ย ส้มโอฟักแฟงแตงโม
ส้มโอดีกว่า จะโย
อะไรครับนี่ สองสาม เฮ้ยเขาตา
ไอเกมโดนแล้ว
ฮะไม่มันแสบตาพี่
โก้มาโดนโก้โดนโก้
เอา ลงคู่ลงคู่
หนวดดิหนวดดิ หนวดหนวด
โอ๊ยลูกอมสปอนเซอร์ไม่เข้าไม่บอกหรอกยี่ห้ออะไร หนึ่งสองสาม อย่างสุดท้ายแล้ว ใครเปรี้ยวโดนไหม เอาไหมพี่เอาเปล่าใครเปรี้ยวโดนปลาหลัง
ได้
หนึ่งที
นะอมยิ้มก็โดนแล้ว เนี่ย
โอ๊ยเปรี้ยว
มาเก็บ
เอาที่พี่สบายใจ
ไหนๆเราก็แพ้แล้วจริงๆคนแพ้มันก็ต้องโดนใช่ไหมล่ะ เอออย่าถอนหายใจสิ
ไม่ผมหายใจไม่ออก
เอานะ
โอ๊ยเฮีย
สาม
กี่โลกเนี่ย
โอ๊ย
กี่โลก
เอา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกินโอ้โห
มาครับสำหรับคู่นี้ก็ชนะกันไปแล้ว ผมเป็นฝ่ายชนะไอ้นี่ก็โดนไปแล้วใช่ไหมหน่อยเดียวเองเบาๆครับก็เชิญคู่ต่อไปได้เลย
ครับ แต่ผมบอกเลยคู่ต่อไปอ่ะ
สุดยอดวันนี้จบเทปไปกลับบ้าน
มาพบแล้วคู่สุดท้าย เฮ้ยคู่แข่งกูอยู่ไหนวะเนี่ย แฮ่ เราคู่สุดท้ายแล้วเราต้องแบบพิเศษหน่อยแล้วกัน มาอย่างแรกเลยมะม่วงมา มะม่วง
หลักฐานเลยผมโคตรนิ่งเลยเมื่อกี้
กรรมการ VAR ครับ
นี่
มะกรูด
สองสาม
อมยิ้มเอาไว้นะ
มึงอะยิ้มมึงอะยิ้ม
โกงก็โกงเพชรได้ไงวะเฮ้ย
สับปะรด
แล้ว
ใช่เหรอ
ต่อไปอ่ะลูกอมเลือกเอาเลยมึงจะเอาอันไหน2 เม็ดลูกอม2 เม็ด มึงยิ้มไม่มันยิ้มมันยิ้ม
กติกาบ้าบอเลยของกู
มะนาว
อ้าวหนึ่งดอกครับ
เอาดิเร็วดิ เร็วหนึ่ง
เค็มว่ะลูกมะนาวเหี้ย
ยิ้มโอ้โหปิดโลตาแล้วเนี่ยโดน แล้วเนี่ย
หาโดนหาโดน
สวยไหมฮะ งานมะขามเปียกเลยแกะอะไรเราอันนี้
บ้าบอไม่เอา
อันนี้เขาเล่นกันอันนี้ เดี๋ยวเอา
เก็บไว้ทำกงทำเกม
ก็ไม่เป็นไรสองอันนั้นมันก็เหมือนกันแหละ
เฮ้ยไม่
คนละครึ่ง
เอาเร็วกินเลยอย่าเรื่องเยอะเดี๋ยวมันไม่ได้เปรี้ยวมึงอ่ะ
โอ้โหแล้วมันอมซะขนาดนั้น
มันอมอะไรแล้ว
มันต้องรูดโดนลูกปิงปองลุมปลายนะ
ไอสัตว์เอ้ยแฉะเลยเวน
ผมยังไงก็ผิดอยู่แล้ว
ไอสัตว์แฉะเลยนะ อ่ะมาเร็ว
รูดเลยรูดเลย
อ่ะ
แบงอ่ะ
แหมตาหวานอีกแล้วโดนตาหวาน
เอาไอ้เหี้ย ตาหวานกูก็โดนเหรอไอ้เหี้ย โอ้ยเวน จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว EP นี้
กูเพจตรงไหนกูอยากถาม
ยังไงฝากพวกเราเลยด้วยนะสรรหาแดก
ล้างหน้าออกก็ทุเรศอยู่
อ้าวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์สรรหาแดกพวกเราด้วยครับ ไปพอยัง
น่าจะพอตั้งนาน
พวกเราขอลาไปก่อนแล้วกันครับ บาย ไหนขอท่าสวยๆ
สนใจกูบ้างสนใจกูบ้างเลย
เอากระดึงดิดึงดิ โอ้
โอ้ขาดเลย
อุ้ยอุ้ยไหนแป๊บนึง เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเนื้อเขาน้อยว่ะไม่เหมือนเนื้อเฮียเลยว่ามันหนีบหลุดหนีบหลุดเลยว่ะ
พี่เอาใส่คอด้วยอ๋อโทษโทษโทษ
โอ้ยแม่
แล้วเดี๋ยววีเอพูดเลยว่านี่กูแพ้เหรอ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะอมด้วยอ่ะ
เอาสาใจจิ๊บเป๋
เอาแป๊บนึง
ชีกระซิบในหัวบวบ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 ชีกระซิบในหัวบวบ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 .